โอเค สวัสดีค่ะทุกคน มินาซังคอนนิจิวะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เรียนอักษรคาตาคานะกันต่อเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเขียนวรรคมะนะคะ มาฝึกเขียนวรรคมะกันเถอะนะคะทุกคน โอเค โอเคค่ะ ตัวมะจะมีทั้งหมด 5 ตัวเหมือนกันนะคะ มีมะ มิ มุ เมะ โมะนะคะ เป็นยังไงบ้าง มีวิธีการเขียนไงมาดูกันเลย มาแต่ตัวแรกเลยนะคะ ว้าว แสงไม่พอนะ วุบวับวุบวับ โอเค แบบนี้ วิธีการเขียนตัวมะนะคะ ขีดซ้ายไปขวา บนลงล่าง แล้วก็หยุดแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็เขียนทะแยงมุมลงมา ชึบ เรียบร้อย นี่คือตัวมะนะคะ มวยใกล้ อิจิ นี่ แล้วก็หยุด มีแค่2เส้นเท่านั้นนะคะ อิจิ นี่ นี่ตัวมะในคาตาคานะเป็นไง สวย แค่นี้เองนะคะ แล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเขียนตัวมิกันค่ะ มะมินะ ตัวมิก็ง่ายๆ มี3เส้นนะ เขียนจากบนลงล่างแบบนี้ อิจิ นิ ซัง มิ นี่คือตัวมินะคะ อิจิ นิ ซัง ตัวตรงกลางนะคะ เราจะเน้นให้มัน ตัวเล็กกว่า ตัวเล็กกว่า ตัวเล็กกว่าข้างบนและก็ข้างล่างนะคะ จะแบบนี้นะคะ แล้วก็ ลองเขียนไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวก็จะคล่องเอง เขียนจากบนลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะ มามิ บางคนก็คัดมาก่อนล่วงหน้าแล้วหรือเปล่านะ ตัวมุนะคะ ต่อไปเขียนตัวมุนะ ตัวมุ อิจิ แล้วก็นี่ นี่คือตัวมุนะคะ แค่นี้เอง อิจิ นี่ มีแค่2เส้นนะคะ เหมือนตัวมะเลย ถ้าดูก็คล้ายๆกับว่า กลับบนกลับล่างนะคะ เหมือน จะเขียนสามเหลี่ยม แต่นี่เขียนสามเหลี่ยมแค่ครึ่งเดียว ตัวนี้ก็ต่อเป็นอีกครึ่งนึงนะคะ จินตนาการล้ำเลิศมาก มะ มิ มุ โอเค ต่อไปอย่างไวเลยค่ะ เดี๋ยวเขียนอีกรอบนึง ที่ นี่ นี่คือตัวมุนะคะ จำได้หรือยัง มะ มิ มุ นะ สกีวะ ต่อไป เขียนตัวโมกัน เอ้ย ตัวเมะ <laughs> พูดผิด เมะ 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 เริ่มจาก ด้านขวา ชึบแบบนี้ก็ปล่อย แล้วก็ขีดตรงกลาง ชึบ เส้นหยุด ให้เขียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ โอ้ชัดไหมโอเคนะ นี่ แบบนี้ นี่ ว้าวชึบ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  ชัดมาก นี่คือตัวเมะนะคะ ตัวสุดท้ายตัวโมะมาเขียนตัวโมะกัน เขียนซ้ายไปความเดิมอิจิ เส้นที่สอง เส้นที่สองจะยาวกว่านี่ แล้วก็เส้นที่สามเริ่มจากตรงกลางขีดลงมาแล้วก็หยุดนะคะให้ตรงนี้มันเท่ากันนะคะสังเกตว่าตรงนี้มันจะเท่ากันนะคะ มวยไก่ อิชี นี่ สั่ง แบบนี้นะคะทุกคน ถ้าตัวแต่ละตัวจะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันแล้วก็จำง่ายมากๆนะคะต้องเขียนบ่อยๆแล้วกันนะคะ โอเค ห่างหายกันไป 2-3 วันเลย <laughs> พอดีเซเซไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะเพิ่งจะกลับมา โอเคเช่นเคย เรามาเขียนคำศัพท์วันนี้นะคะเซเซจะให้คำว่าเอาตัวมาก่อนแล้วกัน เขียนตัวมะ ตัวซึ เสียงตักนะคะ มะจิ มะจิคำนี้แปลว่า ไม้ขีดไม้ขีดไฟนะคะ ไม้ขีดไฟเด้อ โอเค ไปเร็วๆคำต่อไปตัวมินะเขียนตัวมิมาก่อน มิ เอาเป็น มิลุ มิลุคุนะคะมิลุคุแปลว่าอะไร มิโรนี่แปลว่านม นมที่เราดื่มกันนะคะมิโรนั่นเองมิลุกุนะคะมิลุกุนั่นเอง บางทีก็จะออกเสียงกุมิลุกุนะคะ ต่อไปมุ ช่วงนี้โรงหนังปิดนะ มู มุใส่ขีดก็กลายเป็นก็ออกเป็นเสียงยาวเกิดอะไรเนี่ย ไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะคะ มู จะเต้นๆเป็นบี มูบีนะคะมูบีแค่คำว่ามูวีนะคะแต่ออกเสียงเป็นบีมูบี แปลว่าหนังนั่นแหละ พูดให้ไพเราะหน่อยภาพยนตร์ นี่ โอเคคำแรกก่อนนะ มะจิไม้ขีดไฟ มิลูคุนม มูบีภาพยนตร์ ต่อเลยไหม โอเคน่าจะเขียนได้ ตัวเมะ ขออนุญาตเขียนตรงนี้แล้วกันนะจ๊ะ เมะ เรายังไม่ถึงตัวแถวลายเรือโละเนาะแต่ฝึกไปกันเมะ ลงไอตัวอื่นนะคะทุกคนเมะลองนะคะ ใช่แล้วเมลอน เมลอนมาจากคำว่าอะไรในภาษาไทย แคนตาลูปนะ แคนตาลูปนะคะทุกคน โอเค เมลอน เมลอน ตัวสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย โมตัวโมไง ตัวโมเขียนตัวโมก่อน โมโมมาละ ตัวเทนะคะ ตัวเทใส่เต้นเต้นเดะออกเสียงเดะ โมเด โมเดลุนะคะ คำนี้อ่านว่าโมเดลุ ใช่แล้ว โมเดล นางแบบ โอ้กระดาษเหลือเยอะเลย โอเคมีใครอยากให้เขียน มาไม่มุยโมอีกสักรอบไหม มันจบเร็วเกินโอเค มาเขียนตัวมะยาวๆกัน มา มิ โม เม โมนี่ มามิโมเมโมนะคะ จบแล้วจ้า โอเคเดี๋ยวเรามาอ่านคำศัพท์ กัน มาจิไม้ขีดไฟ มิลุคุนม มูบีภาพยนตร์ เมลอนแคนตาลูป โมเดลนางแบบว้าวโอเค จบแล้วนะคะสำหรับ วรรคมะของเรานะคะมีทั้งหมด5ตัวเหมือนกัน จำมาถึงตรงนี้ได้ก็สุดยอดเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจำกันอีกใน EP ต่อไปเลยแล้วกันค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ <coughs> ฝึกท่องฝึก จำกันเรื่อยๆนะคะมินาซังกัมบาริมาโชเคียวะโอวาริมัส